เรียนคณะกรรมการการประเมินรางวัลทรงคุณค่าโอเปกอวอร์ดสพททุกท่าน ดิฉันนางสาวฉัฐนันท์ ช้อยชด ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองสไลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2
ผู้ขอรับรางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษา และจากการที่ดิฉันได้รับมอบหมายจากผู้บริหารสถานศึกษาให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยเฉพาะกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ดิฉันพบว่าผู้เรียนส่วนใหญ่ขาดความสนใจในการเรียน ไม่สนใจร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนกับดิฉัน และยังขาดทักษะในการจดจำรูปสระในภาษาไทย จึงส่งผลให้ผู้เรียนส่วนใหญ่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จึงเป็นปัญหาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของดิฉัน ดิฉันจึงได้คิดค้นนวัตกรรมรูปแบบการสอนแบบวาวโมเดล หรือรูปแบบการสอนการแสดงสัญลักษณ์นิ้วมือแทนรูปสระในภาษาไทย ประกอบเพลงทำนองสารพัน และมูลเหตุที่ทำให้ดิฉันได้นำเอาทำนองสารพันมาใช้ในการเรียนการสอน ก็เพราะว่าดิฉันต้องการให้ผู้เรียนซึมซับเอาวัฒนธรรมเพลงท้องถิ่นของเมืองร้อยเอ็ดที่กำลังจะสูญสิ้นให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โดยเพลงจะ
ตัวกำหนดนะคะว่าสระตัวไหนต้องวางไว้ยังไงนะคะ เช่นสระเอะ สระเอะมีเอและมีอะ เอ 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 สระเอมีเอมีอะ เออะ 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 เออะอะ สระเอ เอนั้นอยู่ข้างหน้า อะนั้นอยู่ข้างหลัง ตรงกลางว่างจังนั่นบอกดังๆว่าสระเอะบอกดังๆว่าสระเอ เออะมาคู่เรียกสระเอ อันนี้เป็นเพลงสระเอะนะคะ ซึ่งเพลงจะกำหนดไว้เรียบร้อยเลยว่าสระตรงไหนต้องวางยังไง นักเรียนแค่คิดตามสร้างมโนภาพตามเพลงแค่นั้นนักเรียนก็จะมีความสุขในการเรียนที่สุดนะคะ ตัวอย่างบทเพลงสารพันนะคะสระอา สระอาสระอีสระอี สระอือสระอือสระอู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  สระเอสระเอสระเอ สระเอ สระโอ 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 สระอัว สระอัวสระเอีย สระเอีย สระเอือสระเอือสระเอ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 อ สระอำอ ไม่มาลายไอไม่มวนสระเอาอู สระอำไอไม่มาลายไอไม่มวนและสระเอาไอไม่มวนและสระเอา ค่ะเมื่อผู้เรียนของดิฉันจำสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือทุกสระได้แม่นแล้วดิฉันก็จะให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการมาผสมด้วยการนำสระเหล่านั้นนะคะมาผสมกับตัวพยัญชนะในอักษรสามหมู่นะคะอักษรสามหมู่ดิฉันกำหนดเอาไว้ว่าอักษรกลาง สีฟ้าเสียงกลาง อักษรสูงสีเขียว เสียงต่ำ อักษรต่ำสีส้ม เสียงสูง ค่ะเมื่อเด็กผู้เรียนของดิฉันจะนำเอาไม้บรรทัดสามไม้นี้มาผสมกับสระนะคะ เช่น <coughs> กออีกีจออีจีดออีดีซึ่งผู้เรียนของดิฉันจะได้เรียนรู้ด้วยการหยิบจับสัมผัสสื่อแล้วมีความสุขในการเรียนนะคะดิฉันจะสอนเขาโดยการไม่ได้บังคับนะคะเรียนอย่างเป็นธรรมชาติเรียนอย่างมีความสุขที่สุดไม่ได้บังคับให้เขามานั่งเรียนนะคะเมื่อเขาเรียนผ่านไม้บรรทัดหัดอ่าน โดยการแยกอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันก็จะให้ผู้เรียนของดิฉัน เรียนรู้ผ่านวงล้อหัดอ่านนะคะนักเรียนจะเป็นคนระบายสีและเป็นคนตัดดิฉันจะเป็นคนเคลือบให้กับนักเรียนนะคะเราเรียนแบบมีส่วนร่วมนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วดิฉันจะเป็นคนประกอบเจาะรูตรงกลางแล้วก็ประกอบใส่น็อตให้ผู้เรียนเรียบร้อยและให้เขานำมารูดในวงล้อหัดอ่านนี้จะมีความแตกต่างอยู่ก็คือ ตัววงล้อนี้นะคะจะมีทั้งอักษรกลางอักษรสูงและอักษรต่ำ เรียงรายกันอยู่ในนี้ผู้เรียนของดิฉันจะต้องเรียนรู้ว่าอักษรกลางออกเสียงกลางอักษรสูงออกเสียงต่ำอักษรต่ำออกเสียงสูงจะเรียนผ่านวงล้อนี้และก็จะจดจำเสียงของตัวพยัญชนะอักษรสามหมู่ด้วยว่าตัวไหนเสียงต่ำตัวไหนเสียงสูงและตัวไหนเสียง กลางด้วยนะคะเมื่อนำมาผสมกับตัวสระมันจะออกเสียงอย่างไรเขาจะเรียนรู้ด้วยการลงมือทำนะคะหลังจากนั้นเมื่อผู้เรียนของดิฉันอ่านคำต่างๆผ่านไม้บรรทัด และผ่านวงล้อเรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันก็จะใช้บัตรคำค่ะ ในบัตรคำจะบอกว่าดิฉันจะให้ว่าพยัญชนะสีน้ำเงินสระสีแดงตัวสะกดสีดำวรรณยุกต์สีเขียวดิฉันจะเอามาซ้ำทวนอีกรอบนึงแล้วก็จะมาแปะไว้ในห้องเรียนของดิฉันนะคะซึ่งตัวนี้นะคะสามารถแกะออกได้ค่ะ แกะได้ค่ะเป็นแค่ตัวดูดเอามาแปะเอาไว้ดิฉันก็จะเปลี่ยนบัตรคำบ่อยๆตามเนื้อหาที่เราได้เรียนไว้เมื่อเรียนถึงคำตัวไหนก็จะเอาบัตรคำนั้นมาแปะเอาไว้ให้เด็กให้ผู้เรียนได้ศึกษาได้เรียนรู้ตามจินตนาการสร้างสรรค์ของตนเองอย่างมีความสุขนะคะนี่คือกิจกรรมของเรานะคะแต่ดิฉันใช้เทคนิคการจำสระ ผ่านการแสดงสัญลักษณ์นิ้วมือเด็กจะต้องจำสระให้แม่น โดยการใช้เพลงทำนองสารพันทำไมถึงใช้
เหตุที่ดิฉันได้นำเอาเพลงทำนองสารพันมาใช้ประกอบเพลงสระในภาษาไทย เพราะต้องการให้ผู้เรียนซึมซับเอาวัฒนธรรมเพลงท้องถิ่นอีสานบ้านเรา มาสืบทอดให้ยังคงอยู่สืบไป
เพลงสระไทยเพื่อให้นักเรียนได้อ่านได้ท่องทุกวันแล้วจำได้ทั้งสระไทย แล้วก็ได้ทั้งสารพันไปพร้อมๆกัน เป็นการสอดแทรกไปอย่างลงตัวกันนะคะ ดิฉันจึงขอฝากเพลงทำนองสารพันของดิฉันนะคะ ไว้ในอ้อมกอดของคณะกรรมการด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ